ก็สิมีโอกาสได้ถ่ายทอดเจ๊ตัง เพราะว่าเลขเล่าเข่าพี่น้องเลขเล่าเข่าทั้งบนทั้งล่างบ่เจ๊
แมน
แต่ว่า
เมื่อนั้นถ้าจุดเลขธูป
คนก็ว่าเป็นนั่น่
สี
สี่หกเจ็ด
โอ้เก้าเฮ้ยเออสี่หกเจ็ดเลขถูก
บ่เอาไป
ปิดตู้มันปิดปิด
นิมนต์เจ๊ตังบัดที่นี่
นิมนต์เจ
นิมนต์นิมนต์เจนิมนต์เขาไปให้แนวทางพี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะ
สี่หกเจ็ดเอ้าไม่แม่น
เอาพี่น้อง เอฟซี
หกสี่เจ็ดซะดอก
บัดนี้ก็มีโอกาสเนาะค่ะเนาะได้แนวทางเจตังพร้อม
หกสี่เจ็ด หกสี่เออหกสี่เจ็ด
เอาเมื่อกี้ปังถ้าบ่ได้เมื่อเมื่อกี้บ่ได้ไล่มา
ไม่ได้เฮ็ดคลิปเอา
บอกให้กี้บ่ได้บอก
เอาบ่
อืม
ตัวข่อยไล่สดเครื่องหนึง
เอาหนีได้ไร
บ่บ่
บ่
ไล่เข้าเดียวกับปิดไว้ไล่สด
ไล่ไล่เครื่องหนึงเอาพี่น้อง
ไล่สดเกิดคนเบิ่งบ่ถึงร้อยก็เลยบ่ได้แต่ว่ายูทูบอะคนเบิ่ง
ไม่ให้คอยออกกล้องคักแถพี่น้องสวัสดีค่
หวัดดี
หลายอยู่
ะสวัสดี
ค่ะเจ๊ตังหวัดดีค่
อ้าว เอา
เอฟ
ะ
เจตังมาแล้วบัดนี้
ซีทุกท่านนะคะท่านผู้ชมสวัสดีพอดีบ่ในกล้องข่อยเบิ่งให้แน่
พอดีค่ะพอดีพอดี
เนาะมื้อนี้ก็คือ
จ้ะ เบาแห้งๆ
เอ่อมื้อนี้เป็นเมาแห้งๆบ่เอายังบ่แห้งอีกบ่นี่
อืม บ่บ่ปานใด
ข่อยแล้วว่าแห้งแล้วเด้นี่พี่น้อง
ว่าเก็บตังค์ต้องมาใส่สินไปวัดบ่ไหม
บ่
เอามื้อนี้ข่อยว่าสิไป
แล้วว่าสิไปวัดอาจารย์ต้อมบ่
สิไปวัดก็เลยใส่ศีลมาเพราะหยังบ่ช่วงนี้นั่นคือว่าเราต้องทำบุญ
แม่น
ทำบุญแหน่จักหน่อยเพราะว่าบางเทื่อเราอาจจะบ่มีดวงมีโชคเราก็ต้องเปิดโงเ่เฮงเจ้าของ
แม่นค่ะ
นะคะงวดที่ผ่านมาแต่ถามว่าเลขตัวเองเข้าเข้าบ่เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชมนะคะบัดนี้เข้าเข้านี่สิเป็นเลขสูตรคิดคำนวณนะคะ
จ้ะ
ถ้าใครได้ดูแต่โอ้ยแต่ว่าเหลี่ยมเก่าได้เอามาถ้าใครได้เบิ่งคลิปก็คงจะรู้ว่าตัวเลขนะคะของแอดมินนี่มันจะเข้าให้ไปเอ่อสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะท่านผู้ชม
สูตรคำนวณ
แมนสูตรเอ่อคิด
ครับ
เป็นเลขเป็นเลขคำนวณบ่เจ้ที่เขาอืม
คำนวณ เป็นเลขคำนวณ แมนนะคะ
เลขคำนวณเขา
เขาติดต่อมาสองงวดแล้วบ่เจ้
สองงวดติดนะคะของตัวตัวเลขของเจตังเขาสองงวดติด
อืม ทั้งบนทั้งล่างบ่เจ้คำนวณทั้งบนทั้งล่างเลยบ่
เอ่อแล้วก็เข้าเลขกดให้ข่อยไปเนี่ยเออกดให้แน่มันนี่กับเขาเลขของเลขทูป
จ้า
ขอภูมิเจ้าที่
โอ้ขออยู่ในห้องพระอั่นบ่เจ้อืม
แมนภูมิเจ้าที่เพิ่นให้
ภูมิเจ้าที่ให้
ค่ะเจ็ดสี่หกหกสี่เจ็ดเมื่อนั้นเขาสี่หก
เออตัดเลนกับเขาสี่หกเนาะ
นะคะท่านผู้ชม แมน
จ้ะ
ภูมิเจ้าที่เพิ่นให้บ่อยเจตุแต่ว่าเฮาบางเทื่อเฮาอาจจะเอ่อบ่ได้ปฏิบัติเพิ่นหลายคักถามว่า
เฮาบ่มีเวลาปฏิบัติบ่เจ้ฮึ่งใด
คล้ายๆกับว่าบางงวดก่อนทั้งเลขเลขฝันพร้อมเด้
จ้ะ
งวดเมื่อกี้นี่ฝันฝันว่าสองสองน่ะแม่มีมีคนมาบอกพร้อมนะแม่
จ้ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าพี่บอกหนคนบอกคืน เอฟ ซี ก็ว่าอยู่เอ้า เขาบอกสองสองคันขึ้นแต้มลงแต้มก็สิสิได้คือกันแม่นบ่เจ๊หนึ่งสองสองหนึ่ง
จ้า ได้ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออเพิ่นให้อยู่แต่ว่าคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปเขาเจ้าก็บางคนก็อาจจะมีโชคถ้าเพิ่นตีเลขขึ้นเลขลง
ค่ะ
ถ้าเบิ่นเพิ่นเบิ่งสูตรแล้วก็ที่แอดลงในใบโค้งสุดท้ายแม่พี่น้องใบสรุปหวยนะแม่เจ๊ตู่
จ้า
จะลงให้นะคะใครอยากได้แนวทางก็คือให้เข้าไปติดตามในกลุ่มแอดไลน์เข้าไปตามเบอร์ที่แอดมินให้นะคะแอดมินให้เบอร์ไปแล้วท่านผู้ชมก็แคปหน้าจออย่าลืมโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเพราะว่าโค้งสุดท้ายจะเป็นชุดสรุปหวยนะคะ
ค่ะ คือโค้งสุดท้ายนี่ต้องติดตามเจทางกลุ่ม
แมน
เพราะว่าแอดมินบ่มีเวลาเฮ็ดคลิป
ค่ะ
ต้องทางกลุ่มเท่านั้นแม่นบ่เจ
ค่ะ เผื่อท่าน
จ้ะ
เผื่อไม่ทันก็ต้องดูในกลุ่ม
ค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆจะเป็นสูตรคิดคำนวณแล้วก็เลขฟันตอนนี้
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็เลขจุดธูป
จ้ะเดี๋ยวนี้
ฝากพี่น้องติดตามไว้
เดี๋ยวนี้คือเจ๊ตังได้แนวทางมาฝากพี่น้องตัวใด
ทำแล้ว
เฮ็ดแล้วสูตรคำนวณเฮานี่บ่
หลังหวยออกเลย
หวยออกปุ๊บเฮ็ดปั๊บ
แมน
บ่ต้องรอ
บอลอค่ะ
เบิ่งก่อนได้ก่อนคันมาแม่นบ่มาแท้ล้านเปอร์เซ็นต์
มั่นใจ
มั่นใจ
งวดนี้คิดว่าสิเป็นงวดที่สาม
งวดที่สาม
ต้องงวด
โอ้คันนี้คืองวดที่สาม
มั่นใจจะเป็นงวดที่สามต่องวดเพราะว่ามั่นใจในสูตรเจ้าของคือกันเด้พี่น้อง
เอ้าผู้ใดสิบ่มั่นใจในสูตรเจ้าของเนาะ
ถ้าเฮ็ดแล้วก็ต้องมั่นใจ
แม่นค่ะเฮ็ดแล้วเราก็ต้องมั่นใจในสูตรเราเอา
งวดนี้ได้ตัวไหนเดี๋ยวขออ่านสก่อนเด้อพี่น้องจังแคปหน้าจองวดนี้เอ่อเอ๊ะเมื่อนี้คือสิสิแยกให้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ค่ะอ่านเลยค่ะ ค่ะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ค่ะ
จะให้สองตัวเด้อสามตัวหากว่าได้ให้เด้องวดนี้พี่น้องนะคะ
จ้า
เด่นบนหกพี่น้องบนเด่นหก
บนเด่นหก
หกศูนย์หกหนึ่งหกสองแล้วก็หกสามเพราะว่าแอดนี่คือเน้นรูด
ค่ะ
บนนี้นะหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามล่างล่างนี่เด่นสาม
ค่ะ
สามศูนย์สามหนึ่งสามเจ็ดและสามเก้าคิดว่าหกกับสามมาแน่นอนแต่ว่าให้พี่น้องกันไว้นำนะคะสำหรับตัวเลขบนนี่ให้มีตัวกันก็คือเจ็ดศูนย์ล่างตัวกันคือสี่เก้าเอาให้เบิ่งตัวเลขซะก่อนเห็นบ่เนาะ
ค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ขยายขยายตัวเลขไล่สดให้น้ำแนวเพราะว่าบางเทื่อเพิ่น
โอ้ยเห็นอยู่ชัดอยู่
อ๋อเห็นมันบ่
เด่นบนหกศูนย์
ชัดชัด ชัดชัดบ่ขยายก็ได้บ่ขยายก็ได้
เอาตามมา โอเคบ่
โอเคอยู่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อทางช่องเจตังหรือว่าทางช่องเจตู่ก็ได้
เพราะว่าเฮาย่าน
เจตังอันทางไลฟ์สดเจตู่มันเอียงเอา
เห็นบ่
บ่เอามาให้เอามาให้ทางนี้ก่อนหาคนหนึ่งดอก
อ้าหาคนพี่น้อง
เอาแคปแคปพี่น้องแคปไว้
หาร้อยบ่หาคน
หาร้อยคนหนึ่งดอกบ่คือทางของเจตังเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อของเจ๊ตังค่ะ
ได้บ่ได้บ่
ได้ค่ะได้เอาคือสิแคปกันหมดแล้วล่ะตี้
โอเคบ่
สวัสดี เอฟ ซี เจ็ดร้อยท่าน สวัสดีจ้า แอดสวัสดีค่ะแอดว่าซั่นว่า
ใครได้ดูบ้างเนาะเอฟ ซี เจ๊ตู่ฝากเจ๊ตังด้วยนะคะ ช่องเล็กๆอยู่
อืม อุ่นน่ะขนาดอัน
พูดก็ไม่เยอะ
ของเกตของเกตตู่คนเบิงตั้งว่าหกร้อยของเพิ่นคนเบิงสองพันแม่พี่น้อง
<laughs> ได้ยินบ่
ฮะ
เขาว่าเจ๊ตังคนพูดว่าหลายอ่าไปเนี่ย <laughs> ตัวนี้ล่ะ
<laughs>
ก็เป็นแนวทางเนาะเจ๊ตู่เนาะ
เอานั่นเอาเอาไปทางพี่ซะบัดนี้จะเป็นแนวทาง
คือว่าเราให้เป็นแนวทางนะคะ ก็อาจจะพูดไม่เยอะวันนี้
โอ้ยฟังนี่เห็นตะบน ยังบ่เห็นล่างเลย
อืมบนเป็นบนลางเป็นลางบ่ค่ะนี่
ล่างล่ะครับ เด่นหยังน้อเจ
ตั้งใจเฮ็ดได้พี่น้องสูตร เพราะว่ามันกะเขาบ่อยบางครั้งกะก่อนหน้านี้นะเฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่แต่ว่าบัดนี้ตั้งใจเริ่มเฮ็ดมาเรื่อยๆเลย
จ้า
เพราะว่าสูตรมันเดินดีพระอาจารย์เอาให้ก็จะแม่นทีมคักบางเทื่อบ่ได้เฮ็ดแต่มาช่วงก่อนหน้านี้นะแม่ก่อนสิมาเฮ็ดฮานอยเห็นไหม
อืม
อ่าสำหรับ
เจ๊ตังได้สามลาง บนวิ่งหกสามวิ่งลางเด้อพี่น้องเด้อมักกะจัดเนาะจ้ะเนาะขัดเท่ากับพาน
ได้ปะ
หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกห้า
สายรูดได้ข่อยเน้นสายรูดแต่ว่าข่อยมีตัวจออยู่เด้
เน้นรูดนั่นวะค่ะ เออ
เห็นบอกกะดอกจันไว้นั่น
เออเด่น
ดอกจันคือมีหกศูนย์กับสามศูนย์
สามหนึ่งสามเจ็ดสามเก้า
จ้า แคปหน้าจอเลยค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอาเลยค่ะ
แต่ว่าชุดนี้จะเป็นชุดที่แบบสูตรคิดคำนวณมาเท่านั้นถึงวันสรุปอย่าลืมว่าให้เข้าไปในกลุ่ม
แม่นจ้ะเขาในกลุ่มแม่นบ่ค่ะเจ๊
มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนไม่ใช่ว่าตัวนี้จะเอ่อแล้วแล้วเลยได้แต่ตัวของเจตังต้องบอกไว้ก่อนโค้งสุดท้ายจะมีชุดสรุปให้คือโค้งสุดท้าย
ค่ะ
จะมีเลขฝันเลขธูปเพิ่มเติมแล้วก็มีสรุปเอชุดเน้นของตัวเลขทั้งหมด
แล้ว อืม
อ่ะบุญธรรมเห็นบอกของเจ้าอ่ะ